สำหรับพัดลมที่แกนฝืดแบบนี้นะฮะ ฝืดนะครับมันฝืดนะฮะเนี่ย เกตตอนปิดนะ ครับมันหยุดเลยนะแล้วก็จับดูแล้วนะครับว่าฝืดเราจะหยอดน้ำมันยังไงดีให้มันอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะแต่ไม่ใช่นานเป็นปีนะอาจจะนานสักเดือนหนึ่ง2 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดน้ำมันที่ถูกต้องครับว่าเราจะหยอดยังไงนะครับน้ำมันถึงไม่ซึมเข้าไปในมอเตอร์หมด
วิธีหยอดน้ำมันพัดลมที่ถูกต้องคือเราต้องหยอดเข้าในเบ้าตรงนี้นะครับภายในเบ้าจะมีวัสดุซับน้ำมันอยู่ในนั้นถ้าเราหยอดที่อื่นมันจะกระเด็นไปหมดครับ ถ้าเราสามารถตะแคงแล้วหยอดน้ำมันเข้าไปได้เราอาจจะใช้วิธีนั้นแต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็จำเป็นต้องเปิดฝามันออกมาสักหน่อยดีกว่านะครับ
เปิดนี้ก็ได้นะถ้าพอบ้านนะแต่ว่า ระวังลวดมันขาดนะครับระวังลวดครับอันนี้ออกมาก็อันนี้มาหยอดตรงนี้ นะไม่ต้องไปทำอะไรมันมากนะ นะมันเข้าไปในนี้ เราไปตั้งไว้นะให้น้ำมันเข้าไปก่อนครับ นี่คือใช้แบบชั่วคราวนะอันนี้ของลูกค้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับแต่อันนี้ทำให้ดูก่อนนะ เอาออกมาให้เห็นเบ้านะ ทองแดงนี่จับให้ดีนะครับระวังขาดนะครับเอาให้เห็นเบ้านะเอาให้เห็นเบ้า ระวังขาดด้วยนะนี่ครับนะ ครับ เห็นเบ้าแล้วเราก็หยอด นะหยอดครับ ระวังด้วยนะฮะใส่ถอดใส่เนี่ยระวังนะระวังสายมันขาดครับ แต่รุ่นอื่นมันจะง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันยากหน่อย ลงไปแล้วครับลงไปแล้วนะครับแล้วก็หมุนหน่อยนะเดินหมุนหน่อย นี่หมุนหน่อยนะครับหมุนหน่อยนะครับ นี่น้ำมันซึมไปเกือบหมดแล้วนะครับก็เอาทิชชู่มาเช็ดได้ครับ แล้วก็ทิชชู่มาปาด ก็ ใส่ลงไปใหม่ นะแค่นี้นะครับ นะใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็น้ำมันมันจะได้ไม่กระเด็น เข้าไปในมอเตอร์นะฮะ แต่หายขาดเลยต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยน อ๋อใช้ได้นะใช้ได้แล้วนะฮะ นี่นะครับก็เอาไปลองทำกันดูนะฮะสำหรับใครที่อยากจะใช้หยอดน้ำมันไปก่อน ก็หยอดแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่เลอะเทอะแล้วก็ไม่กระเด็นเข้าไปในมอเตอร์เสียหายด้วยครับ